สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอยู่สองคันสองรุ่น เป็นรถไถที่ว่าราคาบ่แรงบ่สูง อ่าสองคันนี้เอิ้นได้ว่าตามสภาพก็ได้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่า สำหรับพี่น้องที่เพิ่นแบบอยากได้เอาไปใช้ก่อนมีเงินบ่หลายอยากได้ราคาถูกๆมามื้อนี้มาเบิ่งกันเลยครับหลังจากที่ว่าเบิ่ง คลิปที่ว่ารถงามๆที่ว่าราคา สองแสน กว่าบาทไปแล้ว สี่หากันตอนนี้ราคาแสนกว่าบาทมาเบิ่งเป็นจังได มาเบิ่งก่อนเลยครับคันแรกนี่เป็น ยันม่าสามสิบห้าแรง คันนี้เป็นสามห้าสองทีปกติแล้วจริงๆแล้ว ล้อหน้ามันจะเป็นขอบ หกขีดสิบสี่ เป็นหกขีดสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ที่นี่ ลูกค้าเพิ่นน่ะ ไปเปลี่ยน กระทะให้เป็นขอบสิบหก มันก็เลยเฮ็ดให้รถใหญ่ขึ้นสูงขึ้น ยางหลังเพิ่นก็เปลี่ยนมาสิบสอง สี่ ยี่สิบสี่ มันก็ใหญ่นำกันก็ถือว่ามันถามว่ามันได้บ่มันก็ได้อยู่ดีกว่าสิไปเปลี่ยนข้างหน้าอย่างเดียว หรือว่าเปลี่ยนข้างหลังอย่างเดียวตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนทั้งคู่ให้รถใหญ่ขึ้น มันก็ได้อยู่ อ่า พอได้นะแต่ว่าก็ลองใส่กันงานไปยาวเบิ่งพอ Made in Thailand นี่มัน จักสิบอกว่าจั่งใดผมก็บ่เคยว่าสิแบบ แปลงได้แปลงสินะแต่แต่บ่ถือว่าแปลงดอกแค่ว่าเพิ่นแต่งซื่อๆถามว่าใช้งานได้บ่ก็ใช้งานได้เดะมันเฮ็ดรถให้รถใหญ่ขึ้น แต่ว่ามันก็ผิดสเปกอะนะถามจั่งซี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ คันนี้เป็นรถตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อมาพร้อมกับอุปกรณ์หน้าดินหน้าหน้าดินหน้านี่ก็ขาไม่มีเพิ่นสิมาอยู่นี่ มันสิเป็นรุ่นนี้มันสิมีขาไม่มีอยู่นี่ล่ะ อ๋อคันมันบางรุ่นก็สิอยู่นี่แต่ว่าส่วนมากเขาอยู่นี่กันแต่ว่ารุ่นนี้เพิ่น เฮ็ดให้มาอยู่นี่ ผานหลังนี่เป็นผานห้าครับใบก็เหลือบ่หลายดอก บางแนวล่ะแต่ก็พอได้ไถอยู่ ด้านหลังสะอาดสะอ้านดีครับ แต่ว่าพิเศษคือว่าราคามันบ่สูงพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ว่าอยากสิเอาไปใช้พอได้ใช้พอได้สอยก่อนนี่ได้ เดี๋ยวสิลอง ลองขับ ลองไถให้เบิ่งคร่าวๆแล้วกัน เขาจะเขาเก็บไว้ตัวอะไร เครื่องดีอยู่ครับแฮงดี แฮงดีอยู่ เร่ง เร่ง แฮงดีพี่น้อง เครื่องเดิมแฮงดี ไปเลยขนาดนี้ขนาดนี้ โอ้แฮงดีอ่ะ ด้วยการที่ว่าเขาใส่ล้อใหญ่เกียร์หนึ่งสามเกียร์สอง เสียงคอยเสีย เอามาเบิ่งมาเบิ่งไอครับผม ไอบ่มีเลยพี่น้องเด้อ ด้วยการที่ว่าเขาใส่ล้อใหญ่ เวลาดันดินเนี่ยเกียร์หนึ่งสามเกียร์สองไถเกียร์หนึ่งก็ได้ก็เร็วไถเกียร์สองทางก็เร็วแฮง พอปกติรอบมันสิประมาณเป็นล้อล้อล้อน้อยเนาะอันนี้ใส่ล้อใหญ่ขึ้นนี่ก็ โอ้ลูกปืนนี่ก็ถือว่าโอเคครับแน่นดี แน่นได้อยู่ลูกบาศก์นี่ก็แน่นดี อันนี้ก็แน่นดีครับลูกหมากก็แน่นดี ใส่ล้อใหญ่มาก็ยังแฮงบ่ตกถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับรถคันนี้ คันนี้อุปกรณ์ดันดินหนากับผานหลังยางหนาเนี่ยเหลือประมาณ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยางหลังก็เหลืออยู่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หลายปีอยู่ครับ คันนี้บ่มีเหลี่ยมนะพี่น้องบอกไว้ก่อนบ่มีเหลี่ยมแต่ขับง่ายขี่ง่ายอยู่ สำหรับพี่น้องเธอจะไปใส่นี่ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ได้ดันดินหนาได้ผานหลังสิล่ะผมเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่เฮ็ดบ่อให้ใหม่แล้ว ก็คือว่าคันนี้ก็คือว่าเอาพร้อมใช้งานอยู่ สำหรับพี่น้องที่ว่าต้องการความคล่องตัว เอาไปตัดหญ้าอยู่ในสวนทุเรียนสวนเงาะสวนหยังก็สร้าง หรือว่าสิเอาไปไถนา เฮ็ดนา ซ้ำสี่สิบห้าสิบไร่นี่สบายๆครับรถคันนี้ ถือว่าโอเคถือว่าผ่านอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับยันมา สามสิบห้าแรง มาเบิ่งคันต่อไปครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปดคันนี้มีมีเล่มทะเบียน คันนี้มีเล่มทะเบียนปีห้าสี่โอ้ปีห้าหนึ่ง ปีห้าหนึ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินนา ดันดินนาตาสร้างกับผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานหาใบหนาอยู่ครับใบเดินหนาอยู่ ผานหลังมาพร้อมกับผานหาพร้อมคาด อ่า ยางนี่แต่ว่าตีหมองยางเนี่ยนี่แหละคันนี้ ยางมองงามทั้งหนาทั้งหลังไม่โลนค่อนข้างโลน แต่ว่าราคามันก็ ถ้ามันสโตกสแตงขึ้นไปอีกมันก็สิแพงไปอีกนะเลยเอาราคาซ้ำนี่ก่อน ราคาซ้ำที่ว่าพี่น้องจับต้องได้ เอาไปใส่ก่อนมีเงินมีทองคอยแต่งคอยเติมเอา หรือว่าเสียงทางร้านแต่งให้เพิ่มราคาได้ไม่มีปัญหา เอาราคานี่ก่อนฟังราคานี่ก่อนเดี๋ยวให้ลองขับเบิ่งก่อนว่าเป็นจังได แต่ได้ยินว่ามีไอเนี่ยมีไอบางๆ ร้อนร้อนขาว ขาไฟก็แตก อันนี้ทุ่งนาครับชั่วโมงนอน พี่ไอ้นะพี่น้องก็บอกพี่ไอ้ครับผม แต่ว่า กำลังเวลาเหตุงานเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่ยังถือว่าพอได้อยู่เลย ลูกปืนกะนิดหน่อยแต่ลูกหมากนี่รวม กำลังยังพอได้อยู่ครับบ่มีควันขาวบ่มีควันหยังแต่ว่ามีไอ ลูกปืนข้างนี้แน่นดี ลูกหมากหลวม คันนี้ ทั้งสองคันนั่นแหละถือว่าตามสภาพ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท นี่ละได้ดันดินหน้าผ่านหลังไป อ่าแต่ว่ามันได้คันใหญ่ถือว่า ถือว่าได้สี่สิบห้าแรงอ่ะ ถือว่าได้คันใหญ่อ่ะ ราคากะ ประมาณนี้ละพี่น้องลองมาเบิ่งเอาตัวจริงเป็นจังได คือทั้งนั้นทั้งนี้อยากให้พี่น้องมาลองเบิ่งมักบ่มักบ่ว่ากันเนาะ สองคันนี่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าก็คือว่าหนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันบาทกับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท คันนั้นโอเคสำหรับพี่น้องที่แบบว่าใส่น้ำส่วนผสมเฮ็ดงานของเจ้าของแม่ทั้งสองคันนี่ก็ อืม คันนั้นสิคล่องตัวกว่าแต่ว่าคันนี้นี่มัน สำหรับพี่น้องที่ว่าบางคนเพิ่นว่าบ่มี บ่อยากได้บ่มีไอ ก็จะค่อยเบิ่งคันใหม่ที่ว่ามันแพงๆกว่านี้ มันอาจสิดีกว่านี้ คันนี้เอาที่ว่าพี่น้องเพิ่นรับได้ขอพี่น้องที่ว่ารับได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้เบิ่งใส่หัวเชื้อไปเบิ่งมันสิดีขึ้นกว่าเก่าบ่แต่ว่าแฮงมันยังโอเคอยู่เด้ เวลานั้นนี้นั้นหยังเนี่ยคือว่าคันแม่นเครื่องรถเครื่องหลวมอีหลีหรอเนี่ย เครื่องหลวมเนี่ยคือแบบว่าเฮ็ดงานบ่ได้แล้วแบบว่าควันขาวแตกโพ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 ออกมาเนี่ยบ่มีกำลัง อันนี้กำลังถือว่ายังได้อยู่ ไปเฮ็ดสมันเฮ็ดของเจ้าของเฉพาะของเจ้าของเองรับจ้างนิดหน่อยนี่ได้อีกเป็นปีสองปีอยู่ครับ คันแม่นว่าสิเฮ็ดเครื่องก็หมดอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เครื่องก็สิดีสั่งในแต่เสียงหอนคูโบต้าสี่สิบห้าแรงผมสั่งในแต่เสียงหอน เสียงหอนนี่ ผู้ได้รับได้ก็เอ้าบ่ว่ากันราคานี่ เอาไปเลยส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรที่เก่าทั้งสองคันเลยจากสามร้อยกิโลเมตรก็คิดกิโลละเท่าไหร่ก็ประมาณสิบกว่าบาทเนี่ยสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนี่แหละจะค่อยว่ากันสมมุติว่าเลยไปห้าร้อยโลก็ โยนๆให้กันได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งรถมาเบิ่งลองไถลองขับได้อยู่ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาได้คือเก่าโรตารี่ผานบุกเบิกผานสองผานสามนี่หลายมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งข้าวกันหนึ่งครับ โรตารี่ใส่ เอ็ม ห้าพัน พวกสองเมตรนี่ก็มี อ่าส่วนมากสิเหลือเป็นพวกเมตรแปดสิบหลาย ผาน ผานพวน ผานบุกเบิก เครื่อง เครื่องเจาะหลุมปลูกต้นไม้นี่ผานบุกเบิกนี่หลายครับราคาหมื่นกว่าบาท ผานพวนก็หมื่นกว่าบาท โรตารี่ เริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทก็มีสองหมื่นกว่าก็มี ตามสภาพพี่น้องเอาไปเก็บงานเอา มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง เอ่อหม่องใดบ่ดีบ่งามก็ คอย ติชมกันมาเรื่อยๆแล้วกัน ผมก็สิเฮ็ดคลิปให้อธิบาย ตามความเข้าใจของผมนี่ล่ะ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ